สวัสดีครับ พบกับพี่ไม้ธนพลเรามนาชัยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเครื่องมือต่างๆของ Google ที่จะสามารถช่วยให้เรานั้นค้นหาได้ดียิ่งขึ้นครับ ข้อมูลใน Search Engine เนี่ยมันมีมากมายมหาศาลเลย Search Engine นั้นให้ความสะดวกสบายกับเรา แต่ว่าหลายครั้งนั้นข้อมูลที่ได้ก็มากเกินกว่าที่เรานั้นจำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการคัดกรองข้อมูลเนี่ยให้ได้ยิ่งน้อยยิ่งดี เพราะมันจะทำให้เรานั้นหาสิ่งที่ต้องการนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีเครื่องมือของ Google ที่เราสามารถที่จะใช้งานได้ โดยการใช้คำสั่งพิเศษนะครับ โดยการพิมพ์ตัวคำสั่งนะครับ แล้วก็เครื่องหมายตัวโคลอน แล้วก็ตามด้วยคำค้นหานะครับสำคัญมากนะครับ เครื่องหมายเนี่ยมันจะต้องพิมพ์ติดๆกันเลยนะครับ เริ่มจาก 1 การตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป โดยการใช้เครื่องหมายลบ ยกตัวอย่างหากเราอยากจะ search คำว่า bears B E A R S นะครับ search ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะขึ้นผลมาในลักษณะแบบนี้คือทีม Chicago Bears นะครับซึ่งเป็นทีมอเมริกันฟุตบอล แต่เราไม่อยากจะรู้ข้อมูลของ Chicago Bears เราอยากจะรู้ Bear อื่นๆ วิธีการก็คือพิมพ์เครื่องหมายลบ แล้วก็ลบคำว่า Chicago ไป ผลที่ได้มันก็จะเป็นเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับทางฝั่งของ Chicago Bears แล้วนะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะค้นหาตัวโดเมนได้ โดเมนเว็บไซต์ ใช้คำสั่งคำว่า site ได้นะครับ พิมพ์ site นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเว็บไซต์ แล้วก็ตัวโดเมนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการค้นหาคำว่า search นะครับ มีคำว่า search ในตัวเว็บไซต์นี้หรือไม่ วิธีการก็พิมพ์ site นะครับ site colon แล้วก็ตามด้วยตัวชื่อเว็บไซต์ แล้วก็ตาม keyword ที่เราต้องการจะค้นหานะครับ การค้นหาด้วยโดเมนเนี่ยก็มันมีประโยชน์นะครับ เช่น ถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากจะค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเว็บไซต์ที่มาจากหน่วยงาน หรือว่าของที่ใดโดยเฉพาะ เช่นหากเป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลเนี่ย อย่างรัฐบาลของสหรัฐ เราก็สามารถที่จะเป็นพิมพ์ site แล้วก็ .gov เพื่อทำให้การค้นหานั้นขึ้นมาเฉพาะเว็บไซต์ที่มาจากของรัฐบาลสหรัฐ การใช้ file type ก็มีประโยชน์เหมือนกันครับ ก็คือเราสามารถจะค้นหา keyword นี้ที่มาจากไฟล์ที่เป็นไฟล์เฉพาะ เช่นไฟล์ Microsoft Word ก็จะเป็น .doc ถ้าเป็น PDF ก็จะเป็น .pdf เราก็ใช้คำสั่ง file type เนี่ยในการค้นหาได้นะครับ หากต้องการค้นหา keyword ที่เฉพาะเจาะจง เช่นคำนี้จะเป็น keyword ที่ปรากฏในหน้าเว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เราสามารถใช้เครื่องหมาย quotation mark อย่างนี้ครับในการค้นหาได้ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยครับอย่างถ้าเราต้องการค้นหาคำที่ในเนื้อหาในเว็บไซต์ในบทความที่เขาพูดถึงตัว COVID Vaccine Research โดยเฉพาะเราใส่ quotation mark แล้วเราก็ search คำว่า COVID Vaccine Research ผลการค้นหามันก็จะทำให้ ออกมาแล้วเกี่ยวข้องกับตัวประโยคนี้คำนี้โดยเฉพาะ ครับ ทีนี้เนี่ยยังสามารถใช้คำสั่งรวมๆกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้การค้นหานั้นมัน คัดกรองออกมาแล้วเนี่ยมีผลการค้นหาตามที่ต้องการนะครับ อย่างเช่นต้องการหาเว็บไซต์ เนื้อหาของเว็บไซต์ของรัฐบาล เป็นไฟล์ PDF แล้วก็เนื้อหาที่เราต้องการเนี่ยคืออะไร แล้วก็สามารถใช้ทั้งตัว quotation mark ใช้คำสั่ง file type แล้วก็ใช้คำสั่ง site แล้วก็ใส่มันรวมๆกันไปเลยในหน้าในตรงตัวแท็บ search นะครับ หรือที่จะสะดวกมันมีเครื่องมือที่สะดวกกว่านั้นอีกคือตัว advanced search นะครับ ซึ่งตัว advanced search เนี่ยมันก็ สามารถที่ทำให้เราเนี่ย เพิ่มตัวคัดกรอง แล้วก็ระบบจะจดจำตัวคัดกรองที่เราใช้เป็นประจำด้วยนะครับ วิธีการที่จะดึงหน้า advanced search เนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ตรง setting เมื่อน้องๆเนี่ยเข้าไปที่ตัว เว็บไซต์ของ Google แล้วเนี่ยคลิกไปตรงที่ setting ซึ่งจะอยู่บริเวณมุมด้านล่างขวา นะครับ หลังจากนั้นไปที่คำว่า advanced search นะครับ เมื่อไปที่ advanced search แล้วเนี่ยเราก็จะเจอว่าตัว หน้าที่เป็น advanced search ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็ใช้งานเลือกตามฟังก์ชันที่เราต้องการใช้งานไป นะครับ ทีนี้เรามาดู challenge ประจำวันนี้กันบ้างครับ วันนี้เนี่ยพี่อยากจะให้น้องเนี่ยลองใช้ตัวคำสั่งต่างๆของ Google Search ที่เราเรียนกันในวันนี้ ค้นหาไฟล์ PDF ของรัฐบาลออสเตรเลีย ที่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ หรือว่า COVID-19 vaccination ซึ่ง อยากจะรู้ครับว่าตัวรัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยเขามี ข้อมูลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปถึงไหนแล้ว ลองมาเล่าให้กันฟังครับ ส่งคำตอบได้ตามลิงก์นี้ใช้ QR code นี้มีข้อสงสัยนะครับ สามารถอีเมลสอบถามได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ครับ